แล้วก็เช็คบัตรออกเสียงสีเหลืองครับ ว่าถูกต้องตรงกันหรือไม่กับที่เขาเขียนกระดาษ เอ สี่ ไว้ให้เราเอาเพียงเท่านี้ก่อนเช็คแบบ
เลือกสส แล้วก็หยิบเหลืองอีกหนึ่งใบใส่เลือกใส่บัตรเลือกออกเสียงประชามตินะครับส่วนอีกหีบอีกใบหนึ่งท่านจะประกอบ
อ่าตอนนี้
เช็คความเรียบร้อยนะครับเพื่อให้ท่านได้รับวัสดุอุปกรณ์
ใส่หรือยังใส่แล้วหนังยางมัดถุงซะ เป็นอันว่าเอกสารสำคัญ นะครับ หนังยางแล้วใส่ถุงพลาสติกครับ แล้วก็เอากระดาษที่มันจะเปิดอีกทีนึงก็คือต้องเป็นวันพรุ่งนี้มันถึงจะเปิด
นะคะ เอกสารหลักฐานจ่ายค่าตอบแทน
ซีลฝาหีบให้เรียบร้อย จุดอันนี้ กล่อง หีบบัตรนะครับนะก็ปฏิบัติตามที่เราได้ เอาหนังยางรัดเลย เราจะนำปิดฝาหีบของหีบกล่องกระดาษ นะครับเขียนสอง แบบของอสครับ นะให้ท่านเปิดไปที่อส สี่ให้ประกอบ เมื่อประกอบเรียบร้อยแล้วข้างในหีบที่ฝามันเปิดไปเปิดมาได้ข้างในเนี่ยนะครับให้เอาสีที่เขาเขียนไว้ว่าหน่วยเรารับกี่เล่มเลขที่อะไรเล่มที่อะไรใส่ไปในถุงพลาสติกหรือไม่ นะครับเช็คบัตรเลือกตั้งสองบัตรก่อนครับว่าถูกต้องตรงกัน หรือไม่นะครับตามที่ กระดาษ เอ สี่ ที่เขาเขียนเช็คตัวบัตรก่อนครับตัวอื่นยังไม่ต้องจับเลยครับให้เช็คบัตรกันก่อน อ่า ต่อไปครับต่อไป ส่วนที่เรียบร้อยเลยครับ เมื่อเซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วให้เสร็จเรียบร้อยใส่ถุงพลาสติกครับเสร็จเรียบร้อยให้ใส่ถุงพลาสติก นะ
ซะก่อนส่วนวัสดุอุปกรณ์อื่นๆค่อยดำเนินการตามหลัง
แนะนำ กันไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าตัวบัญชีนี้อย่าลืมนะครับนะของสสจะมีสองชุดครับนะชุดมีปก และมีเลขสิบสามหลักอันนี้คือชุดที่ต้องไปใช้ในการหมายเหตุการลงคะแนนนะครับส่วนอีกชุดหนึ่งจะไม่มีปกไม่มีเลขสิบสามหลักชุดนี้ก็คือ ทางเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งก็จะต้องนำชุดไม่มีปกไม่มีบายตำบลโพนทอง แถวที่สอง หน่วยที่หนึ่ง อ่านู่นแหละครับชิดฝาผนังด้านสุดท้ายนะครับด้านหลังนู่นโพนทองห้าหก โพนทองห้าหกตอนนี้เดินเข้ามายังครับโพนทองห้าหก อ่าห้าหกเดินมาแล้วอยู่แถวสามนะครับโพนทองห้าหกครับ ต่อไปครับต่อไปครับแถวที่สองตำบลลำพานหน่วยสองทับสามนะครับก็ถือเป็นการ อ่า สิบเอ็ดสิบสองนะครับ แล้วก็นาจารย์ อ่าเจ้าหน้าที่หน่วยสามหน่วยสี่ครับยกมือให้เห็นหน่อยครับ ครับเดี๋ยวให้เราได้ลงบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกับบัญชีออกเสียงประชามติก่อนนะครับ เราจะได้รักษาเวลาเราได้ทันตามกำหนดการต่างๆนะครับ กระดาษ เราก็เสร็จสิ้นแล้วนำบัตรเลือกตั้งทั้งสองชนิดสองประเภทใส่แล้วต่อไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ ประธานกปนหน่วย
เรียบร้อยแล้วให้นำใส่ถุงพลาสติกครับอ่า บัญชี หนึ่งทับสาม ครบไหมสี่ม้วน นะมันจะเป็นม้วนแบบบัญชีรายชื่อ แล้วก็ม้วนแบบแบ่งเขต แล้วก็จะเป็นตัวสำรอง ตะกร้ามีแปดใบไหม นับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ้าวครบหรือยังครับสี่ม้วน อ่าถ้าสี่ม้วนครบนะครับต่อไปครับ ของที่มันอยู่ในกล่อง ของที่อยู่ในกล่องทั้งสองกล่องนะนะครับอ่าอันนี้ ไม่ต้องเปิดกล่องก็ได้นะครับไม่ต้องเปิดกล่องก็ได้เพราะว่ากกตเขาสั่งมาจากโรงงานนะจะเป็นไปตามเงื่อนไขแบบส่งมอบรับมอบครับนะอ่า ผ่านครับ เล่มไว้ครับนะจะเป็นสีเขียว นะฉีกมา แล้วก็ยิ่งขึ้น แถวยืนประจำที่เราดูแลแล้วใช่ไหมครับ นะครับยังไม่ได้เข้านะครับตั้งแถวรออยู่ด้านนอกก่อนนะครับเดี๋ยว ขอขอตัดภาพมานะครับ ทางเจ้าหน้าที่ประจำแต่ให้ท่านยืนประกบของตัวแต่ละแถวท่านลงไปเลยครับจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นตอนนี้เรียนเชิญทางหัวหน้าทิศนะครับก็ ชุดที่จะรับ
หน่วยไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ศูนย์
ให้ว่ากล่องนี้ของหน่วยไหนหน่วยไหนนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับบอกให้เสร็จเรียบร้อยนะแล้วนะครับแต่ว่ามีอุปกรณ์บางส่วนที่จะต้องได้นำมาเตรียมให้ท่านแล้วนะครับม้วนหนึ่งจะมีอยู่สี่ม้วนเล็กนะครับให้ท่านนำมาเลยนะครับม้วนใหญ่จะมีสี่สี่ม้วนเล็กนะครับ
เอ่อผมเข้าใจว่านะครับจากทางเทศบาลตำบลห้วยโพ รวมกับทางน้องๆน่าจะประมาณสามสิบคนเอางี้ได้ไหมครับเอ่อให้พวกท่านแบ่งรับผิดชอบไปคนละสองถึงสามหน่วยรับผิดชอบคนละสามหน่วยก็ได้รับผิดชอบคนละสามหน่วยท่านแบ่งเอาเลยนะครับท่านแบ่งกันเลยนะครับ มันจะได้ดูแลในส่วนของตัวเองนะครับจะได้ไม่มั่วนะครับ คือบัตรเลือกตั้งสสแบ่งเขตกับบัญชีรายชื่อหีบหนึ่งแล้วก็ประชามติหีบหนึ่งที่นะครับแล้วก็รับสายแล้วก็ปิดด้วย
ขอความร่วมมืออีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของท่านนะครับในส่วนของนอกจากกล่อง หีบบัตรใบแรก
ประชาสัมพันธ์ค่ะประธานกปนหน่วยเลือกตั้งที่สิบสามหมู่
อุปกรณ์ในส่วนของนอกจากออกเสียงประชามตินะครับซึ่งจะอยู่ด้านบนเวทีนะครับเจ้าหน้าที่
ประธานกปน หมู่ที่เจ็ดตำบลเหนือ เวทีค่ะ
กระดาษลัง เอ สี่ นะครับตัวอย่างบัตรดีบัตรเสียนะครับให้หน่วยละสองแผ่นนะครับ กล่องวัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ อ๋อ